สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่มงคลคะเอ๊ะ
ตอนเนี้ยชัดค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าทรัมป์ยังไงก็มาแน่ๆ เพราะว่าผลออกมา
อืม
ขนาดนี้แล้ว มองว่าหุ้นไทยควรจะยังไงต่อครับ
ตอนนี้ก็คือช่วง สาม วันแรกอะก็จะเป็นการปรับตัวปรับพอร์ตของทั่วโลกครับ ต้องถ้าเกิดใครไปดูข้อมูลย้อนหลังเราจะพบว่าตอนนี้ในตลาดเอเชียเนี่ยผมขออนุญาตแชร์หน้าจอดีกว่านะคุยกัน
ค่ะ โอเค
ครับ
ในตลาดเอเชียเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
น่ามาแล้ว
จะ
อืม
นิดนึง
เป็นภาพช้านะครับ สงครามกับการลงทุนนะครับ
โอเคครับ
อืม
โอเคนี่คือภาพตลาดเอเชียส่วนใหญ่ก็จะมีการ net sell มา
อืม
มาหลายวันติดต่อกันแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่รู้ว่าทรัมป์น่าจะชนะแน่ๆทุกคนจะปรับพอร์ตรอหมดครับ
อืม
ไม่ได้ว่าเราโดนคนเดียวนะ ที่อื่นโดนเกือบหมดเลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอินเดียโดนหนักมากนะครับ ก็อินโดนีเซียฟิลิปปินส์โดนหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะคำคำอธิบายในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดี คือทุกคนกลัวทรัมป์หมดนะครับ แล้ว
อืม
อืม
ก็จากนี้ไปเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของการการอะไร ต้องมาดูว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยจะพูดอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากเลยนะ ตอนนี้ก็แค่มีการจัดคนอยู่
อืม
จัดเจ้าหน้าที่ทางการตามตำแหน่งของตัวเองนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องรอดูต่อไปคือ ถ้าเกิดคุณทรัมป์พูดแล้วเนี่ย ดันไปพูดแบบประเภท ฉันจะเอาเป็นเอาตายกับจีน
อืมครับ
อืม
แบบนี้แหละ อันนี้อาจจะลบอาจจะลบได้ แต่ถ้าเกิดเขาพูดมาแล้วเขาไม่ได้เน้นเรื่องนั้นเท่าไหร่ แต่ไปเน้นเรื่องการยุติสงครามเนี่ย อย่างเช่นสงครามรัสเซีย สงครามยูเครน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งอิสราเอลเนี่ย อันนี้จะเป็นบวกครับ จะพลิกกับมันบวกเลย เพราะว่าวันนี้ตลาดโลกส่วนใหญ่ถูกกระทบจากเรื่องของสงครามที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นนะครับ ถ้าเกิดทำเราเราจะจัดการกับเงินเฟ้อเนี่ย เราต้องไป เราต้องไปจัดการกับปัญหาที่เกิดเงินเฟ้อมาเนี่ย ก็คือสงครามครับ
อืม
ให้จบ พอจบปุ๊บทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดคุณทำทำแบบนี้เนี่ยหุ้นจะขึ้นครับ นั่นนี่คือสิ่งที่เรารอดูต่อไป ไม่ เราไม่ต้องมาวิเคราะห์หรอกครับว่าคุณทำมาหุ้นบวกหุ้นลบ
อืม
มัน มันเกิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูต่อไปคือเขาอะสเต็ปเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก อีกในวันข้างหน้า แต่ว่าตรงนี้ก็ ก็ถือว่าต้อง ต้องเตรียมรับมือตรงนี้นะครับ ในแง่ของตัวถ้าเกิดดูสถิติเองมันก็ส่วนใหญ่แล้วคุณทำมาหุ้นจะแรกๆจะไม่ค่อยดี แล้วก็จะมา
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ดีทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดในภาพรวมตอนนี้ก็คือว่าตลาดหุ้นช่วงนี้กำลังรับรู้เรื่องนี้อยู่
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันก็จบ แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะรู้แล้ว
อืม
direction จะเป็นยังไง คนจะกลัวทรัมป์กับเรื่องนโยบายการค้าหรือเปล่า อันนี้ก็ค่อยมาว่ากันแหละตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ในตัวของเราเองก็คงปรับตัวเป็นเป็นรายหุ้นจะเป็นหลักเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะ ถ้าดูปัจจัยเฉพาะตัวของไทยบ้างนะคะ เรื่องของฟันโฟจริงๆแล้วมันก็ไหลออกอยู่แล้วแหละ พอคราวนี้มันมีปัจจัยเข้ามาแบบนี้ฟันโฟเราจะเป็นยังไงต่อคะ
อ่าการเมือง
มันจะไปกันไหลออกไปต่อไหมหรือยังไงดีคะ มุมมอง
ถ้าดูจากฟันโฟเนี่ยนะครับต้องต้องดูภาพที่จะชัดเจนครับว่า ตอนที่เงินบาทเราอ่อนแล้วตอนที่คนกลัวคุณทรัมป์เนี่ย
ครับ
มันเขาจะขายหุ้นที่ ที่เขาถือไว้เยอะออก ถ้าเกิดเราดูบนหน้าจอเราจะเห็นว่ามัน
อืม
มีทั้งหมดในนี้มีทั้งหมดยี่สิบตัวซ้ายซ้ายสิบขวาสิบ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ เขาก็จะขายหุ้นเหล่านี้ออกมานี่แหละซึ่งซึ่งหมายความว่าตอนนี้เนี่ยใครที่ลงทุนใน ในหุ้นที่ที่เป็นของฝรั่งกับเรื่องโฟลเนี่ยก็จะเจอผลกระทบด้านนี้นะครับอย่างเห็นไหมว่า
อืม
บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยโดนค่อนข้างเยอะ นะครับตัวอื่นแต่แต่ก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขากลับอีกไม่นานกลับมาเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะน่าจะกลับมาสภาพที่ดีขึ้นครับ
อืม อ่าฮะก็เรียกว่ามันมันเกิดอยู่แล้วแหละว่ามันกำลังจะผ่านไปมันไม่ได้มีความน่ากังวลอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
สัปดาห์หน้านี้ ใช่ครับ เอ่อมันมันต้องว่ากันเป็น step ไปนะที่ผมบอกเราจะดูว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูว่าแกจะพูดอะไร แล้วตรงนั้นค่อยว่ากันไปวันนี้
อืม
position ของนักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดโลกเนี่ยเป็น เป็นลบอยู่คือรอถอยไปรอก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมันมีอะไรลบมากกว่า กว่านี้เนี่ยก็ลงได้แต่ลงไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็อยู่ตรงนั้นวันนี้เราจะอย่าอย่าเพิ่งไปหาคำตอบว่า เฮ้ยเราจะซื้อหรือเราจะขายผมผมพูดได้เลยนะอย่าไปอย่าไปหาคำตอบนั้น
อืม อืม อืมอืมอืม
หาคำตอบนั้นเนี่ยมันมันไม่มีทางได้คำตอบอยู่แล้วแล้วได้คำตอบที่ได้มาก็อาจจะผิด เพราะว่าคำตอบเนี่ยคนเฉลยเนี่ยคือคุณทรัมป์ซึ่งเรายังไม่รู้
เราจะพูดอะไรอืม
ว่าเขาจะออกยังไงมันเนี่ย status ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คืออย่างนักลงทุนดาโอเองก็จะ เราจะขายหุ้นออกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแล้วก็รออาทิตย์นี้เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ทำอะไรมากวันนี้เราก็แค่ซื้อ
ค่ะ
บี เอส ซื้อไอ้หุ้นสผอะไรกลับมาบางตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไปรอสัปดาห์หน้าครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าไม่เราไม่รู้ข้อมูลแบบในเชิงลึกจริงๆผมว่ารอก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาว่ากันสัปดาห์หน้าครับ
อ่าเป็นช่วงการรออืมแต่ว่ามันก็มีตัวเนี้ยที่แบบประกาศผล
ประกอบ
ไอ้ดอกเบี้ยเฟดแต่นั้นก็คิดว่าเข้าใจแหละค่ะเหมือนคนก็คาดการณ์มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากไหมพี่โอ๊ต
เอ่อมันจะมีผลตรงอย่างวันนี้คนก็จะมาเล่นธีมดอกเบี้ยลดใช่ไหมครับคนก็จะมาซื้อ
อืม
เอ็ม ที ซี สวัสดิ์แต่ผมพูดได้เลยนะว่าธีมพวกนี้เล่นได้ไหมเล่นได้แต่ส่วนใหญ่เป็นธีมวันเดียวครับ
อืม
อืม
อืมตี
เป็น
ผมผม
วันเดียวเลย
ระยะ
ต้อง
ใช่ไหมคะ
สั้น
ใช่คือระวังดีๆนะครับธีมวันเดียว คือวันนี้ต้องบอกก่อน
อืม
ถอยหลังกลับไปดูนิดนึงก็คือ ตลาดวันนี้มันมันไม่มันเป็นสูญญากาศ
ครับ
มันเป็นสูญญากาศการเมืองมันเป็นสูญญากาศเรื่องของคุณทรัมป์มันเป็นสูญญากาศเรื่องต่างๆนานาคือตลาดเองวันนี้ไม่มี direction แต่พร้อมจะไปซ้ายไปขวาคนที่ลงทุนในตลาดวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะจับข่าวมาเล่นกันอย่างเช่นวันนี้
อืม
อืม
งบออกมาไม่ดีอย่างเช่นเดลต้าเมื่อวานผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์พูดว่าเอ้ยระวังหน่อยนะ
ครับ
หุ้นก็ตก
อืม
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็พอเมื่อคืนเฟดประชุมดอกเบี้ยอ่ะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะดีนะอ่ะ
อืม
เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ขึ้น
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็
ครับ
แล้วแล้วก็จะเล่นธีมนู้นวันนี้อ่าซีอ่าแมคโครออกงบ
อืม
ก็ออกออกมาโอเคนะคนก็ซื้อกัน อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นธีมวันเดียวเหมือนการที่คุณเห็นหุ้นขึ้นปุ๊บแล้วคุณซื้อวันนั้นก็จบครับ
อืม
อืม
พอคุณเจอธีมวันเดียวเนี่ยมันเคยมันเกิดมาแล้วเมื่อเมื่อวันก่อนก็คืออะไรไหมครับ ผมจะคีย์ชื่อหุ้นชื่อตัวหนึ่งก็คือ เค ซี อี
เคซี
ฮาน่า
ครับ
อืม
เห็นไหมครับธีมวันเดียว
อ่า
ค่ะ
ธีมสองวันคือ เงินบาทอ่อนพอเงินบาทอ่อนปุ๊บคนคนนึกอะไรไม่ออกซื้ออิเล็กทรอนิกส์
ค่ะค่ะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ดิ่ง
หุ้น ขึ้นสองวันแล้วลงสวนเลย
อืม
นี่ครับก็ต้องระวังธีมวันสองวันต้องระวังมากๆครับตรงนี้
อืม อืมแปลว่าช่วงนี้เองอะค่ะนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากไม่ยังไม่ควรจะทำอะไร
ไม่ควร ไม่ควรครับไม่ควรยกเว้นว่าหุ้นแบบตอนนั้นมันลงมาลึกหรือว่าเป็นหุ้นที่เราอยากซื้ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเคสเราเนี่ยที่เราเติมตัวหุ้น บี เอช เข้าไปเนี่ยเพราะว่าเราอยากซื้ออยู่แล้วเราคิดว่าลงมาลึกเรา
อืม
อื
คิดว่าแบบคุณไปเปิดแก็ปขนาดนี้แล้วพื้นฐานมันก็โอเคอยู่คุณก็ซื้อ
ม อื
บี ดีเอ็ม
ม
เอส จริงๆก็โอเคนะราคาตรงนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกันเนาะ <laughs> อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งสผที่เราเติมเข้าไปในพอร์ตวันนี้เราอยากซื้ออยู่แล้วครับเพราะว่าเราสนใจเรื่องยิวปันผลของเขานะครับอันนี้ถ้าเกิดอยากซื้ออยู่แล้วเราคิดว่าราคามันได้ก็ซื้อไป
อืมอืมอืม โอเค
ถ้าเกิดโดยรวมๆทั่วๆไปเนี่ย การไปจับประเด็นเล่นวันเดียวเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสี่ยงโดยยิ่งถ้าเกิดตัวเองไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยจะเสี่ยงมาก
อือหือ
เดี๋ยวลองดูครับคืออย่างผมยกผมฝากตัว เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ไว้กันแล้วกันผมไม่ได้บอกหุ้นเขาไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่ผมบอกให้ระวังธีมแบบนี้ประเภทธีมวันเดียวธีมสองวันเนี่ย
อืม
อันตรายครับ <laughs> อันตรายครับ
คุณมงคลมองว่า
คือซื้อเสร็จแล้วมันตกลงมาเลยนะครับแล้วเราก็นั่งเหวอๆอยู่อ่ะอย่างวันนี้สวัสดิ์
อืม ครับ
ขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ ซื้อวันนี้ไหมถูกไหมครับต้องระวังธีมแบบนี้ครับ
น่า ค่ะ
คุณมงคลมองว่าไอสถานการณ์ธีมวันเดียวเนี่ยครับมันจะอยู่กับตลาดหุ้นไทยไปอีกสักกี่นานแค่ไหนครับ
ประมาณ คือวันนี้ตัวแปรตลาดมีมีอยู่หกตัวมีอยู่หกตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนมีหกตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวแปรตอนนี้เขาค่อยๆเฉลยมาวันละวันละตัวสองตัว นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ครับว่าอะไรจะได้เข้าใจ
ค่ะ
มันเขาค่อยๆเฉลยมาวันละตัวสองตัวนะครับ
อืม
เนี่ยครับ
อืม
ครับ
อ่า
เออมันเฉลยวันละตัวสองตัววันนี้เลือกตั้งสหรัฐเฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <chuckles> นี่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ฟ้องร้องยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้จริงๆก็ออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็คือรู้แล้วว่าอาจจะไม่ฟ้องแต่ต้องรอทางการนิดนึงว่าจะฟ้องไม่ฟ้อง
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ เอ็ม โอ ซี ออกมาแล้วเมื่อคืนนี้
อืม
วันนี้ เอ็ม เอส ซี ไอ ออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีคำเฉลยอยู่อีกรออีกอันหนึ่ง <coughs> วันนี้จะออกวันนี้ฮะวันนี้จะออกวันนี้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องยุบพรรคก็รอวันนี้อิสราเอลรอวันนี้รอรออีกไม่รู้กี่วันมันเนี่ยมันพอมันมีตัวแปรบางอย่างที่มันยังเฉลยไม่หมด
อืม
ตลาดมันสูญญากาศ มันก็จะมันก็จะ
อืม
ถามว่ารอไปเมื่อไหร่สมมติผม expect ในการซื้อหุ้นรอบต่อไปจริงๆอ่ะคงเป็นสัปดาห์หน้าเลยครับเราจะไปรอสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งเลย
อืม
นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อประมาณผมว่าไม่เกินวันพุธคุณจะเห็นความชัดเจนของเกือบๆจะทุกเรื่องแหละนะครับไม่เกินวันพุธ
ค่ะ อืมอืมค่ะอันนี้มีนักลงทุนถามมาพอดีที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคะว่าเดลต้าก็โดนทางด้านตลาดเตือนออกมานะคะเรื่องของราคาแต่ว่าเขาถามว่าแบบแบบนี้เขาจะสามารถเข้าได้ไหมหรือมันมีโอกาสจะไปต่อได้หรือเปล่าพี่มองยังไงคะกับเดลต้า
ครับ คือคนที่เล่นเดลต้าเนี่ยไม่ว่าจะสำนักไหนผมว่าเขาก็ไม่ให้เล่นหรอก <chuckles> เพราะว่าเพราะว่าผมผมพูด
ครับ
ผมก็พูดด้วยประโยคเดียวแหละครับการซื้อเดลต้ามันคือซื้อด้วยใจ
อืม
ขายด้วยใจ
ครับ
คือเพราะว่าไม่ว่าผมจะชอบแค่เดลต้าแค่ไหนเนี่ย คือการประเมินมูลค่าของนักวิเคราะห์มันไปไม่ถึง
อืมครับ
<coughs> ที่จะมาตอบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทมันถูกอ่ะ ผมเองก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทมันถูกเพราะว่าเราจะเอาวิเคราะห์ตรงไหนมาบอกเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ควรจะดูเดลต้าผมต้องบอกว่าคุณเชื่อเขาหรือเปล่า
อ่า
จริงๆเราพูดมาตั้งแต่ราคาไม่ถึงร้อยก็พูดก็คือหนึ่งคุณเชื่อเขาหรือเปล่าในความเป็น เป็นหุ้นตัวเดียวในตลาดหุ้นไทยที่มีความเป็นนวัตกรรมสูงสุด
อืม
ไม่มีนะครับในตลาดไทยไม่มีแล้วนะ นวัตกรรมสูงสุดในด้านเทคโนโลยีเนี่ยคือเดลต้าครับ
ครับ
อืม
<coughs> ข้อที่สอง เดลต้าเองมีการสยายปีกในการลงทุนตอนนี้ไปลงทุนที่อินเดีย เพิ่งเริ่มลงเพิ่งเริ่มจะลงทุนด้วย
อืม
อืม
มันคือการขยายตัวเองออกไปข้อที่สาม อ่า New S Curve ตัวใหม่ของประเทศไทยหรือของโลกก็คือ Data Center ครับ
ค่ะ
Delta ก็อยู่ในธุรกิจนั้นด้วยเป็นซัพพลายเออร์
อืม
ตัวที่สี่ ประเทศไทยเองจะมีเรื่องของการตั้งโรงงานเวเฟอร์ของปตท.กับ Tata ผมว่ามันเกี่ยวข้องกับ Data อยู่ส่วนหนึ่งครับก็คือ Semiconductor ที่ทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพวกระบบไฟ นะครับระบบไฟเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่า Delta ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ต้องใช้สินค้าตัวนั้นด้วยหรือไม่ก็มีการย้ายผลิตมาในตรงนี้ด้วยเหมือนกันนี่คือสี่เหตุผลครับว่า Delta เองมันเป็นอะไรที่มีอะไรที่ล้ำจากคนอื่นอันนี้ไม่รวมเรื่องกำไรนะกำไรของ
อืม
Delta นี่มันดีรู้ๆอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมบอกนะว่า ถ้าคุณดู story เหล่านี้มันมันใช่มันก็คือใช่แหละว่าในส่วนที่มัน support ในเชิงราคาหุ้นอยู่ นะครับตลาดเตือนน่ะจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าหุ้นเดลต้าไม่ดีนะครับก็
ค่ะ
ครับ
เตือนเพราะว่า พี อี มันเก้าสิบเท่าแต่เขาก็บอกเห็นไหมครับว่าเขาก็บอกว่า Data เนี่ยขึ้นเพราะว่างบ ขึ้นเพราะว่า Data Center มัน
อืม
อืม
มีเหตุผลของเขาอยู่ครับแต่
ครับ
อืมอืม
เพียงแค่ว่า ผมอยากจะใช้คำว่า การประเมินมูลค่าของหุ้นตัวนี้โดยวิธีที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมันไปไม่ถึง มันทำให้ราคาไปไม่ถึง
อืม
นะครับมันก็เลยไม่รู้พูดยังไง นะครับประมาณ
ค่ะ
ครับ
อ่ามีอีกตัวหนึ่งที่อยากถามคือตัวไทยออยล์ค่ะ
ครับ ไทยออยล์เนี่ยมีคำมีการเล่นตั้งแต่เมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วนะผมก็จะพูดสองเรื่องครับหนึ่ง
ครับ
ไทยออยล์มีความเสี่ยงเรื่องอนาคตของ โรงกลั่นน้ำมัน
อืม
อืม
สอง โรงงานที่เขามีปัญหาอยู่เรื่องการขัดแย้งเรื่องผู้รับเหมา
อืม
สุดท้ายใครรับผิดชอบครับ ผม question mark ไว้นะ
ครับ
แล้วข้อที่สามมีการฟีดข้อมูลอันหนึ่งให้กับตัวนักลงทุนก็คือ บอกว่า yield เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆ yield เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คำนวณมาจากค่าเฉลี่ยของเงินปันผลที่ ที่เขามีการโค้ดกันแต่จริงๆแล้วเงินปันผลที่มีการประเมินหลังสุดของเราเองมันเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ที่คนบอกว่าซื้อปตท.ไปเถอะเพราะยังไงคุณก็ได้ yield เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้อง
อืม
หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
ครับ
อืม
ทางเราก็บอกว่าคนมาถามบอกว่าคุณเล่นแค่ trading ไปเถอะ เพราะว่าไอ้ สามสี่ ปัจจัยที่ผมพูดเนี่ยมันลบอยู่เนี่ย มันจะทำให้ราคาหุ้นมันขึ้นไปไม่ได้
อืม
เห็นไหมครับราคามันก็ลงมาแล้ว
ค่ะ
นะครับประมาณนั้น
ขออีกตัวนะคะฮาน่าค่ะ
ฮาน่าก็อารมณ์เดียวกับเมื่อกี้ที่พูดนะฮะมัน <laughs> มีการตวัดลงไปฮะมันฮาน่าเองผมว่าถอยไปลงมานั่งรอรับใหม่ดีกว่าสามสิบเจ็ดบาทอะไรแบบนี้ก็ถือว่าที่เล่นมันฟ้อไปกันแล้วกันนะแล้วก็ต้องรอให้ไอ้แท่งเขียวสองแท่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเนี่ย เมื่อสองสามวันก่อนหน้าเนี่ยให้มันกลับมาที่เดิมก่อนแล้วก็มาตั้งเล่นกันใหม่ คือมาตั้งเล่นใหม่ที่เลขสามสิบเจ็ดครับตัวนี้
อือฮึโอเคค่ะ
อืม
มีอยู่ถือต่อไปครับแต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อเพิ่มจะซื้อใหม่เนี่ย
รอก่อน
รอตัวเลขสามสิบเจ็ดดีกว่านะครับ
อือฮึ
อืมครับ
ตัวสุดท้ายเลยค่ะ CPALL ค่ะ
นี่ก็โอเคนะผมว่าราคาลงมาแบบนี้เขาประมาณแถวๆหกสิบสาม หกสิบสี่น่าจะซื้อครับตัวนี้มีอยู่ถือต่อครับถ้าเกิดมีใครจะเข้าตัวนี้รอจังหวะอยู่แล้วรอสักหกสิบสาม ห้าสิบก็ได้ครับตัวนี้ครับ
โอเคค่ะหกสามห้าสิบโอเคขอบคุณมากนะคะพี่อูสำหรับวัน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี้